พามากินเตี๋ยวน้องนี่น่ารักมากเลยอะ ที่อำเภอไชยปราการนะคะ มีร้านเด็ดชื่อร้านเตี๋ยวควายป้อสล่าค่ะ อันนี้คือหมี่ขาวรวมเนื้อนะคะ เน้นๆ โคตรน่ากินนะคะ อันนี้คือกะเพรา ควาย เนื้อควายทั้งนั้นเลยนะคะกะเพราควาย ขอชิมหน่อย อื้อหือ ละลายในปากอะเด็ดมาก อันนี้คือ ลวกจิ้มค่ะ เอ็นกับไส้ลวกจิ้ม แล้วอันนี้คือ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวควายค่ะ เมนูสุดท้ายเนื้อผัดใบยี่หร่าค่ะจะมีร้านอย่างนี้อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ มันอร่อยมากค่ะ มาไชยปราการอย่าลืมชิมนะคะ